แต่ล่าสุดนมซันนี่นี่
อย่าได้เอื้อนเอ่ย
นมซันนี่ ปังมาก
ปังมากทีเดียว
ใหญ่มาก
เดี๋ยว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  เสียงพูดถึงกาม กูแบบมารู้สึกฉันเอาไปทำวอลเปเปอร์
คือตอนนั้นทำอะไรอยู่ไม่รู้แล้วก็เลื่อนแบบอย่างเงี้ยช็อก
เราชอบตรงนี้ที่ว่ามัน
ไม่ช็อกนี่คือดูค้างเลย
ไม่เอาอ่ะใหญ่ไป
เป็นขนนมปะ
ใหญ่ไป
อะไรนะ
ต้องจี้ด้วยนะต้องตรงจี้ด้วยนะ โอ้ถ้าขนาดนั้นก็ดูรูปโป๊เลยเหอะสบายๆอ๋อใช่มันต้องแบบแอบปิดนิดๆถึงจะแบบ
ปิดมินมินเงี้ยหรอ
อ๋อนี่ไงเพื่อน
ฮะ
ปิดมินมิน
เพื่อนพี่เมื่อวานไงตอนนี้เลยเหรอ
มินมิน
มารู้ ไปแล้ว
ตามไม่ทัน
ไปหมดแล้วตอนนี้ ไอ้นี่แฟนไงเมื่อวานถ่ายรูป
ไม่ก็เราก็แก้ปัญหาด้วยการเอามีติ
บิ๊กแบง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 
เต็มที่
แบงแบงแบงสนุกมาก
เต็มที่กับชีวิตเหลือเกิน
ออกก่อนเพื่อจะไปหาแฝดแล้วแฝดก็ไม่ออกมา
นึกว่าออกก่อนเพราะว่ากลัวรถติด
ไม่ได้ออกก่อนเพราะว่า
คนไม่ได้ไป คนไม่ได้ไป
หล่อตา
งอน
ได้บัตรใบเดียวได้บัตรใบเดียว
แล้วไปถ่ายอย่างนี้ปะ
แบงแบงแบง
ฮะได้รูปถ่ายอย่างนี้ปะ
แต่ไม่ไหวกับเนทมากอะลงทุกคลิปตลอดเวลา
ไม่ได้ถ่าย พี่ไปถ่ายกับไอ้นี่ไงตอน
แล้ว
ใครนะ
เลิก
ก็เล่นไอจีตอนนั้นด้วยเนทถ่ายตลอดเห็นแล้ว
ใครนะ ออนเนต
แล้วก็แก้ปัญหาโดยการไปยืนร้องเพลงกับไอโปรแกรมเจสซี่เจเลย ไร้สาระมากและไอโปรแกรมนี้ก็แย่มากคือถ้าไม่เสียตังค์ก็จะเสียงไม่เพราะ
เกี่ยวเหรอ
เออมันจะมีแบบ studio version เว้ยกับ normal อะ normal คือเสียงคุยโทรศัพท์
เสียงเธอหรือเปล่า
มาเอาลองกดมาดูโอ๊ยไม่เอาไม่เอาเขินเขิน ไม่โอเคเราก็ซื้อไม่เป็นเครียดมาก อะไรเสียตังค์ยังไม่ค่อยเป็น
ใครว่างช่วยมาสอนในน้ำหน่อย
อย่าเลยเดี๋ยวเป็นแล้วเสียกระจุยกระจาย
มันก็แค่ใส่บัตรเครดิตไปเอง
เคยใส่แล้วมันไม่เห็นเป็นไรเลย
มาถ่ายให้มาเอามาดิ
ไม่มันต้องตั้งก่อนตั้งในนั้น
มันต้องเข้าไปใน IG เธอ
แค่หนูไอ ที่โอนเงินผ่านโทรศัพท์แม่งยังไม่เคยไปกับหนูเลยอะ
ไม่มันต้องตั้งในแอป
หนูว่าหนูมีปัญหากับไอ้พวกเนี้ยฮะ
ต้องตั้งกับไอดีเรา ต้องตั้งกับไอตัวไอดี
ไอบัตรเครดิตเรา ใช้บัตรไอ้นี่ได้ป่ะบัตร ATM ได้ป่ะไม่ได้
ได้บัตรเดบิตไงไอตัวเดบิตอ่ะ
มันไม่มีอันไหนเป็นเดบิตเลยอะ
ไม่มันต้องไปเปิด
แต่หล่อจริงๆนะคู่แฝดหล่อ
cyber banking ก่อน ถ้าใช้เป็นบัตร ATM อ่ะ
อ๋อเออมันไม่ได้เปิดเป็นเดบิตใช่ไหม
อืม
เห็นน้องพี่ก็ชอบ
งกกันสิ
เอารู้มันดูอยู่เมื่อวานเขาบอกพี่เราบอกเออคนนี้
เอาความจริง
ก็กลัวรูด
คนนี้จริงๆด้วย
คือแบบเลือกไม่ได้อะพี่
สนุก แล้วก็ลืมไปข้างในมีเท่าไหร่
จำได้แล้ว บอกรู้จักเออ
ฮะ
เมื่อวานเอ็มมา
ก็ในนั้นก็ทั้งหมด
มันไม่ใช่บัตรเครดิตหรอกมันแค่บัตรไอ้นี่เฉยๆซื้อของธรรมดานั่นแหละ
ทิฟฟานี่อะไร
ใช่ก็เดี๋ยวลืมไงว่าข้างในมีเท่าไหร่ก็ต้องเดินแบบให้มันลำบากนิดนึงเดินไปกด
เดี๋ยวมันก็เตือนในแอปโทรศัพท์ไหมล่ะ
ก็ธนาคารกรุงเทพมันไม่เตือนอ่ะ
มีแล้วนะ
ก็เปลี่ยนไปใช้กสิกรสิ
เดี๋ยวนี้ก็มีนะ
ก็บอกให้ใช้กสิกร
ก็ บริษัทมันบังคับให้ใช้กรุงเท
ก็
พ
เนี่ยเองทำอย่างเงี้ยตอนก่อนไป
บอกให้ใช้กสิกร
โกรยขึ้นมาโกรยขึ้นมา
ก็ใช้กสิกรด้วย
ก็กสิกรตอนที่เราขายของ
แต่กสิกรตังน้อยกว่ากรุงเทพไง
ก็ดีแล้วไงใช้น้อยๆไง
ก็ดีแล้วไงจะได้ใช้น้อย
เร็วจริง
โอ๊ยไม่เอาเราไม่คุยเรื่องเงินเราไม่ชอบเลย
ๆนมแล้ว
ไม่ชอบการแบบเสียตังค์มีครั้งหนึ่งแบบว่าไม่มีตังค์เหลือเลยเหลือ100ไปซื้อรองเท้าอะแล้วก็ เสี่ยงดูว่ามันเป็นเดบิตเพราะว่าแล้วทั้งห้างไม่มีธนาคารกรุงเทพเลยอะ แล้วเอาไงดีวะมันเสี่ยงอัดเสี่ยงพี่ลองรูดดีรูดมันยังไงก็ไม่ได้วะน้องทำไง พี่เดินตามหนูไปลงไปธนาคารข้างล่างลงไปกดข้างล่างลูกน้องเขาต้องเดินพาถือรองเท้าไปไปไปแล้วก็ไปกดแล้วก็เอาตังค์ให้เขา
ไม่ละกรุงเทพ
ใช่เดี๋ยวนี้ไม่ตั้ง
อนาถมาก
แล้วกรุงเทพเขาแบบกดธนาคารอื่นไม่ได้
ใจมา เปลี่ยนทันนะเราอะเร็วเร็วเร็ว
ธนาคารเนี้ย
ทำไมหรอ
ช่างไม่ได้ทางกรุงเทพนะกดอันอื่นไม่ได้เลยอะ
ใช่แต่เราไม่ได้บัตรมีบัตรเครดิตเราไม่มีบัตรเครดิตด้วยซ้ำ เราไม่มีบัตรเครดิตของกรุงเทพเราไม่มีATM ของกรุงเทพ เราก็เลยไม่ได้รู้ว่ามันกดได้หรือเปล่าแต่เราได้ยินมาว่ามันกดไม่ได้
เออมันกดไม่ได้กดอะไรก็ไม่ได้เลยต้องโอนเงินไปอยู่แบบ อีธนาคารอื่นให้เอาไว้แบบว่าฉุกเฉินนะ
แต่มันเสียค่าโอนมั้ย เสียปะ
ไม่เสียเพราะเราถอนแล้วก็เขาไปฝาก
โอ้
โอ้ ยสุดยอดอ่ะไม่ก็เวลาไปห้างมันก็แบบธนาคารทุกธนาคารอยู่ในหย่อมนั้นนะ
อ๋อโอเคโอเค
ลงทุนไปอีกคือการถอนเงิน
ก็เหมือนเอมไง
แล้วไปฝาก
ใช้เวลามาครึ่งชั่วโมงอ่ะ
ก็ไม่ใช้เงินสด
เออไม่ใช่เงินสด
120
โอ้ไปกลับบ้านเหอะพรุ่งนี้ถ่ายละครเช้า
อ๋อไปถึงแล้วส่งน้อง น้องเอมจะไปต่อนะน้ำกลับเอง
ครบทุกเรื่องแล้วเนี่ย
อะไร
ต้องไปรัชดานะไปที่อื่นไหมหนุ่ม
ไหนบอกมี
แล้ว
มัน
งาน
แต่
สนุกอะไรถามจริง
สนุกมาก
ไหนบอกมีงาน
ก็ไปผ่านแล้วพี่ สนุกตรงไหนมันต้อง
เต้นอยู่บ้านเหรอเต้นอย่างนั้นอะ
ปะแป้งนี่ปะแป้งนี่ เออปะแป้งด้วยปะแป้งด้วย
ยังไม่เป็นเลยต้องไปเรียนก่อนเหมือน
ไอ้ละ ใจเย็น
ยังไม่จบยังไม่จบไม่จบ เขาจะปิดกล้องละครแล้วไปฉลองกันอยู่เขาใหญ่
ไปเมื่อไหร่คะ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้โอ้ยพี่เฟย์ด้วยพี่เขื่อนด้วย
ครับ
พี่ซาร่าด้วย
แล้วกลับมา
เอาแล้วน้ำไปกี่โมงอะไป
แล้วกลับวันพุธทันเหรอ
เขามีรถตู้มารับเพราะหนูไม่มีรถหนูก็ต้องไปกับเขาสิ ก็ทำหน้าตาอ้อนวอน หนูจะไปกี่โมงดีอะคะพี่คะ เขาก็จะส่งรถมารับเอง
แล้วพรุ่งนี้กลับมาทันวันพุธไปแต่เช้า
กลับดีๆครับกลับดีๆครับ
ก็ไม่รู้อ่ะหนูไม่รู้ว่าถ้าเขาฉลองปิดกล้องหนูก็ซวยอ่ะเพราะว่าวันพุธ
ทำไมอ่ะ
ก็วันพุธต้องไปทำบุญแต่เช้าอ่ะ แล้วถ้าฉลองปิดกล้อง
ก็ต่อเลย ยิงยาว
ก็จากตรงนั้นมันก็ไปรอที่นู่นเลย
โอ้ยอะไรมันจะกลมได้ขนาด
สีชมพูนะสีชมพู
มี
นี้
นะ
ดีม
โอ้ยกลม
มีดีม
สีชมพูนะเนี่ย เรียบ รถมาพอดี
บาย
เอาไม่เอานึกว่าลืมแล้ว อ่ะพี่ดำไม่กลับเหรอกลับแล้ว
เออมันเป็นอะไรไม่รู้มันไม่ย่อยเลยหนูจะไปตัดลำไส้ทิ้ง
ดีบ๊ายบายเจอกัน ครับ เจอกันเจอกัน ข้างหลังเออนั่นน่ะข้างหลัง
เอ๊ะปิดเป็นด้วย
ใจเย็นใจเย็น งั้นเดี๋ยวเขาไปทองหล่อต่อ
บ๊ายบายโชคดี นอนด้วนเลยนะ
เฮ้ยของขวัญดีว่ะ ของขวัญดี
อะไรหรอ
ลืมของ
ลืมของอีกแล้วนี่ที่ใหม่
ลืมอะไรอะน้
โอ้ สำคัญด้วยอ่ะ
ๆเอ้ย
ำเดินดีๆ
ประมาณนั้นน่ะ
เสียภาพพจน์นางแบบหมด